รถสีแดง ราคามันต้องแพงแน่เลยใช่ไหมครับไอ้เสมใช่แล้วครับ เจ็ดแสนแปดแสนรถสีแดงราคามันต้องแรงแน่นอนตามสี นะแต่ แต่ไม่ใช่คันนี้ <laughs> คันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ก็จริงแต่ราคาถูกถูกนะเอาไปชมนี่คือนิสสันนาวาร่า Black Edition สองจุดห้า E ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สามหมื่นโล ที่ถูกถูกแล้วเท่าไหร่ไอ้เสียม
เท่าไหร่พี่
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปชม โอ้โห ไอ้คิงคอง สองจุดห้า นะ จี ดี ไอ วี จี เอส Turbo ยังไงวัยรุ่นจ๋าไมล์แค่ สามหมื่นโลแอร์อะไรเย็นขนาดนั้น ภายในโคตรใหม่ ดีรถเพิ่งมายังไม่ได้ล้างด้วย
อื้อหือ
มาสภาพนี้เลย
โอ้สวย
แอร์โคตรเย็น แต่มาดูอากาศภายนอกฤดูหนาว โอ้โห
หนาวแต่แดด
กูว่า อ่าจับไก่จับเป็ดมาแล้วตากแดดเลย
ทำไมพี่
สุกพอดีกินได้พอดี
สุก
<laughs> กินเลย
ว่าต้องต้มต้องยังอ่ะ
มีไก่ไว้แถวบ้านเออจับมาแล้วก็มาเอามาตากแดดแล้วก็เที่ยงก็กินกินกับข้าวได้เลย
มีมี อ่า กินเลย
<laughs> คือร้อนจัด ประเทศสระแก้วพี่น้องอยู่จังหวัดไหนอากสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เออคอมเมนต์บอกหน่อยนะจ๊ะแต่ว่าประเทศสระแก้วเนี่ยโอ้โห นะ
หนาวจัด
เออหนาวจัดดูดิหนาวจนเออเออเขาเรียกว่า
ขี่ไข้ย่อย
เออขี้ไคลย้อยหนาวจนอ่า น้ำยางออกเลย
ยางตาย
<laughs> ยางตาย เอาเบิ่งเบิ่งล่างครับอ้าวนี่คือ Black Edition นะพี่น้องนะ เบิ้งคลิปไอเสมแล้วส่วนมาก เอฟ ซี ก็บอกฤดูหนาวฤดูฝนดูเนี่ยชอบส่งเสื้อกันหนาวมาให้ชอบส่งเสื้อกันฝนมาให้ปีนี้ไม่ต้องส่งเสื้อกันหนาวมานะขอร้อง
อ่ะ อ่ะ
ไม่ต้องส่งมา <laughs> แค่นี้กูก็จะตายอยู่แล้ว
กูไม่รู้จะใส่วันไหน เดี๋ยวสีน้อยใจกันอีก
ไม่ต้องส่งเสื้อกันหนาวมาให้ไอ้นะ คือประเทศสระแก้วนี่มันร้อนมาก อ้าว นะดูลายดูลาย แล้วไม่แค่สามหมื่นโลเอาลืมบอกค่างวดเลย
อืม
สี่พันเก้าร้อยบาทเฮ้ยสี่พันแปดร้อยบาทเอาดูเลขไหม
แปด
นี่แหละเห็นไหมไม่สามหมื่นสามพันโล โอ้ ดูดูดูรถอะไรถูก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 นี่รถมือสองสภาพนางฟ้า ไอ้เสมเจ้ารถตีลังการถคว่ำรถตัดต่อมาขายหรือเปล่ามันขายถูกโพดโพบักโมบักแตงนี่มันรถตัวใหม่ล่าสุดเลยเลยนะเออตัวใหม่ล่าสุดนั่นแหละ เออมึงก็จะแชร์ออกไปเยอะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่ากูขายถูกนะอย่าแชร์บอกแล้วอย่าแชร์อย่าแชร์ <laughs> บอกว่าอย่าแล้วก็แชร์กันอยู่นั่นแหละเออ กับราคามิตรภาพ นะ อ้าว ช่องจริง Facebook YouTube TikTok YouTube เจ็ดแปดหมื่น TikTok ห้าแสนนะ Facebook แฟนเพจสี่แสนห้าหมื่นคน ไอ้พวกคลิปดูคลิปกูไปเนี่ยมึงก็ดูบ้าง <laughs> ไอ้หลอกไอ้โอนงโอนเงินน่ะพวกมิตรทั้งนั้น อย่าโอนนะ โอ้ฝากไว้ด้วยพี่น้อง นะอ้าวดูเครื่องไปนะเครื่องสองพันห้าตัว E นะถ้าตัว E มันจะฝาครอบเครื่องตัวใหญ่แต่ถ้าไม่ใช่ตัว E มันจะเป็นฝาครอบเครื่องเล็กๆไม่มีฝาครอบเครื่อง นะดูร่องแก้มครับพี่น้องร่องแก้มหัวน็อตไม่เคยถอดเลยฝาโฟมหัวน็อตไม่เคยถอดเลย ดูเครื่องน้ำมูกน้ำมันไม่มีเยิ้มเลย มาดูข้างล่างมาดูข้างล่าง เห็นไหมน้ำนองเลยน้ำนองเลย ไม่ใช่แก๊งอ่าแก๊งแทงว่าน้ำแตกนะไม่ใช่อะไร อันนี้คือนะน้ำแอร์เย็นจัด <laughs> ไม่ใช่แก๊งแทงว่าน้ำเลยไปถึงสระแก้วไม่ใช่นะครับพี่น้อง <laughs> นี่คือน้ำแอร์นะครับอ้าวน็อตไม่ขยับสักตัวการันตีไม่มีเฉียวชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าหัวน็อตอ่า ฝาโปร่งหัวน็อตประตูหัวน็อตฝาท้ายมีถอดแม้แต่ตัวเดียวนะสำหรับรถคันนี้ลดให้อีกตัวละห้าหมื่น
โอ้โห
เออคือไอ้เสียมดูกับมือกับตาแล้ว น็อตไม่ขยับสักตัวนะอ่ะวิธีการจองครับสี่ราคาสี่สี่เก้าฟรีดาวเริ่มผ่อนมกราปีหน้ามกราถึงกลางปีผ่อน สี่พันแปดร้อย หลังจากมกราหลังจากกลางปีไปแล้วไปผ่อน แปดพัน เก้าพัน นะเรื่องเงินดาวไม่ต้องพูดคือรับจบที่ศูนย์บาทอยู่แล้วเรื่องเอกสารไม่ต้องพูดรับจบแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่ที่เฮ็ดสัญญามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เสมเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนครบวงจรนึกถึงได้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกท่านดันทุกเคสส่งฟรีฮอดบ้านอ้าวให้กำลังใจไอ้เสมง่ายๆพิมพ์คำว่าสุดยอดไก่เสม มันสุดอีหลีครับคนบ้านเดียวกัน มันโคตรสุดยอดเลยเรื่องรถมือสองไอ้เสมรถซิ่งนะเออหนึ่งในตองอูในประเทศไทยเลย <laughs> เอาคอมเมนต์เข้ามา <laughs> แชร์ไปวัยรุ่นจ๋า แจ๋ว